สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้งจะมารีวิวกระเป๋าของ Herschel ค่ะ รุ่น Little America ใบนี้นะคะ ใบนี้นะคะเขาเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน สามารถไปกับเราได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้ตลอดเลยค่ะ เขามีความอึดถึกทนมากๆเลยนะคะ มีอายุการใช้งานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-10 ปีขึ้นไปเลยค่ะ เป็นกระเป๋าที่มิงรู้สึกว่าเราต้องมีสักใบหนึ่งนะในชีวิตเนี้ย กระเป๋าที่เราไม่ต้องทนุถนอมเขาค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะไปกับเราในทุกที่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ จุของได้เยอะแค่ไหนเรามาดูพร้อมกันในคลิปนี้เลยค่ะ รูปลักษณ์ของกระเป๋าใบนี้นะคะ จะออกแนว modern vintage ค่ะ พัฒนามาจากกระเป๋าของนักเดินเขานะคะ แบบวินเทจนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยเพิ่มรายละเอียดนะคะ เข้ามาเพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ และตัวความกว้างความสูงของกระเป๋าเนี่ย ถ้าเกิดเทียบกับมิงนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ความสูงของเขานะคะ เขาจะอยู่ที่ 19.25 นิ้วค่ะ แล้วก็กว้างนะคะอยู่ที่ 11.25 นิ้ว ฐานนะคะที่เราใส่ของเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ และเขานะคะสามารถที่จะจุของได้ทั้งหมด 25 ลิตร น้ำหนักก่อนที่จะใส่ของเนี่ยก็อยู่ที่ 1 กิโลนะคะ แล้วด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเดี๋ยวมิ้งจะให้ดูใกล้ๆด้วยนะ อันนี้มิ้งให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะหนาพอสมควรเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาจะช่วย support หลังเราแล้วก็ไหล่เราค่ะ เวลาที่เราสะพายเนี่ย เขาจะไม่ทำให้เราปวดหลังแล้วก็ปวดไหล่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่านะคะว่าข้างหน้ากระเป๋าข้างหลังกระเป๋าและภายในกระเป๋าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดใกล้ๆนะคะ ของตัวกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวมิ้นขอบอกราคาก่อนค่ะ ใน Official ของ Herschel นะคะ ที่อยู่ใน Shopee นะคะ จะขายอยู่ที่ 5,105 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีโค้ดส่วนลดนะคะ เราเก็บโค้ดเนี่ยก็อาจจะได้ราคาที่ลดลงกว่านี้อีกนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจมิ้นจะลงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เป็นของ Official ของเขาเองเลยนะคะ เรามาดูกระเป๋าใกล้ๆกันค่ะ ตัวกระเป๋านะคะมิ้งเลือกเป็นพื้นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวคาดหนังเนี่ยสีน้ำตาล แต่ว่าเขามีหลายสีมากเลยนะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ ตามลิงก์ที่มิ้งลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ผ้านะคะจะเป็นผ้าที่ เรียกได้ว่ากันน้ำนะคะ แล้วก็กันหิมะนะคะ ไม่ให้ซึมเข้าไปในตัวกระเป๋านะคะ แต่ว่าในตัวกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะ สำหรับ ตัวเปิดนะคะ จะเป็นกระดุมแม่เหล็กแบบนี้ค่ะ เปิดปิดง่ายนะคะ นี่อย่างนี้เลย แล้วก็สามารถปรับสายได้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เข้ากับของที่อยู่ในกระเป๋า แล้วก็ส่วนสูงของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าด้านหน้าค่ะ ตัวกระดุมเนี่ยก็จะเป็นกระดุมแม่เหล็กอีกเหมือนกันนะคะ แต่พอเปิดเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอซิปที่เขาซ่อนเอาไว้ค่ะ พอเปิดซิปซ่อนแบบนี้นะคะ ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีที่คล้องแบบนี้ไว้ให้เราค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เอาไว้ให้เราเนี่ยคล้องกับกระเป๋าสตางค์หรือว่ากุญแจนะคะ กันเขาหายหรือว่ากัน คนที่จะมาหยิบของเราได้นะคะ อันนี้มิ้งใส่ ไฟฉายเอาไว้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเวลาที่เราจะเข้าป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คล้องเขาเอาไว้ แล้วก็เปิดไฟฉายเนี่ยมิ้งรู้สึกว่าเขาสะดวกดีค่ะ ช่องเนี่ยก็เก็บของได้อีกนะ นี่จะเป็นแบบนี้นะ ยังสามารถเก็บของได้อีกนะคะ ซิปเนี่ยก็ไม่สะดุดค่ะ ลื่น ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เขาจะหนาหน่อยนะคะ ตรงสายสะพายนะคะ แล้วก็สามารถปรับสายได้ค่ะ ให้เข้ากับสรีระของเรานะคะ แล้วก็น้ำหนักของของนะคะ และเขาเนี่ยจะหนาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหนาช่วงบริเวณหลัง แล้วก็บริเวณหลังล่างของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไว้ support ค่ะ ทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บหลัง แล้วก็ไม่เจ็บไหล่นะคะ ที่เวลาที่เราสะพายนะคะ และบริเวณตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สายของกระเป๋านะ แล้วก็บริเวณ ด้านหลังนะคะ ที่ติดกับหลังเราเนี่ย เขาจะมีตะข่ายนะคะสำหรับระบายความร้อนให้เราด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นสายหิ้วค่ะ เดี๋ยวมิ้งให้ดูข้างในค่ะว่าภายในตัวกระเป๋าเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะพอเปิดกระเป๋าออกมานะ ก็เราจะพบสายรูดค่ะ อย่างนี้นะคะ เอาไว้สำหรับเปิดปิดกระเป๋าค่ะ รูดไปแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เวลาเราใส่ของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รูดค่ะ รูดเสร็จแล้วเราก็ปิดกระเป๋า เท่านี้ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกระเป๋ากัน นี่รูดง่ายมากเลยนะ ตัวผ้านะคะ เดี๋ยวดูตัวผ้าก่อน ตัวผ้าเนี่ยจะเป็นลายขีดขาวแดงนะคะ ซึ่งเป็นผ้าล่มกันน้ำนะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลึกมากนะ อย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยยาวตั้ง 19.25 นิ้วนะคะ ก็จะลึกแบบนี้เลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นช่องที่เราใส่ iPad ก็ได้ laptop ก็ได้นะคะ ซึ่ง laptop นะคะสามารถใส่ในกระเป๋าใบนี้ได้นะคะ คือได้ถึง 15 นิ้วเลยนะ ช่องเล็กๆอันนี้นะคะ เอาไว้ใส่น้ำดื่ม ใส่ของ หรือว่าใส่อะไรก็ได้นะคะ ที่เราอยากจะใส่ไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็มีที่ปิดเป็นตีตุ๊กแกให้เราแบบนี้ด้วย แล้วไม่ได้มีด้านนี้ด้านเดียวนะ ด้านนี้ก็มีค่ะ นี่อย่างนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ภายในกระเป๋านะคะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ มิ้งก็จะลองใส่ laptop เข้าไปให้ดูนะคะ มิ้งใส่ไปในช่องที่เขาบุขนแกะนะ ก็คือช่องข้างหน้าเนี่ยเขาใส่ได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าช่องที่บุขนแกะเนี่ย laptop มิ้งมีขนาด 15 นิ้วค่ะ แล้วเดี๋ยวมิ้งจะใส่เข้าไปให้ดูนะคะ ว่าเขาใส่ได้หรือเปล่านะคะ นี่นะใส่เข้าไปแล้วนะคะ ก็ใส่ได้นะ ใส่ได้แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยยังมีที่เหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวมิ้งจะใส่ของอย่างอื่นเข้าไปให้ดูนะคะนี่นะคะ มิ้งใส่ laptop เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยแหละ เดี๋ยวมิ้งจะลองใส่ของอย่างอื่นนะคะ ที่อยู่หน้าโต๊ะตรงนี้นะคะ ลงไปด้วย แล้วก็เรามาดูพร้อมกันนะคะ ว่าเขายังจะจุของได้อีกหรือเปล่านะคะ เสื้อกันหนาวค่ะ ยีน แจ็คเก็ตยีนของมิ้งนะ ที่ชาร์จค่ะ เคน แล้วก็ โทรศัพท์นี่มิ้งจะเอาไว้ด้านข้างนะ หนังสืออีกสักหนึ่งเล่ม โอ้ ยังมีที่เหลืออีกเยอะเลยอ่ะ ดู นี่นะคะ ยังเก็บได้อีกนะ ดูนะคะ โอ้ เอากล้องไปอีกหนึ่งตัวดีกว่า จุของได้เยอะมาก เราจะใส่กล้องหรือว่าใส่เสื้อผ้าหรือว่าจะใส่อะไรก็ตามนะคะ ที่เราอยากจะใส่นะ ไม่ว่าเราจะทำงานในเมืองใช้ชีวิตในเมืองนะคะ ก็พก laptop ไปที่ไหนมาไหนนะ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะ backpack ไปเข้าป่านะคะ หรือว่าจะไปต่างประเทศ เที่ยวในประเทศ คือทำได้ทุกอย่างเลย มิ้งบอกแล้ว เราไม่ต้องไปถนอมเขามากนะ คือแบบว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะเนี่ย รูดก็เสร็จแล้ว ปิดกระเป๋า นี่ เรียบร้อย จุได้เยอะมาก นี่นะคะ แล้วก็ยังคงรูปแบบที่ยังสวยอยู่ด้วยนะคะ คือทรงไม่ได้เสียอะไรเลยนะ เดี๋ยวมิ้งจะลองสะพายให้ดูนะคะว่าระดับส่วนสูงแบบมิ้งนะคะ น้ำหนักเท่ามิ้งเนี่ย แล้วเป็นผู้หญิงเนี่ยสะพายตัวกระเป๋านะคะ Little America เนี่ยรุ่นนี้นะคะ ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ นี่นะคะมิ้งลองสะพายให้ดูแล้วนะคะ แล้วก็ของที่มิ้งใส่เมื่อสักครู่นะคะ ก็อยู่ในเป้มิ้งหมดแล้วนะ อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะมี support หลังกับ support ไหล่ให้เรานะคะ เนี่ยมิ้งไม่รู้สึกเจ็บไหล่เลยนะ ไม่รู้สึกว่าเขากดทับเรานะ แล้วก็พอสะพายออกมานะคะ มิ้งสูง 166 นะคะ หนัก 46 แล้วก็รุ่นนี้นะคะที่มิ้งบอกว่า ใส่ laptop ได้ 15 นิ้วนะคะ ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยค่ะ สวยมาก ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวกระเป๋า Herschel รุ่น Little America ของมิ้งใบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจน้องถึกนะคะ เขาทนมากจริงๆค่ะ ขอเรียกชื่อเล่นเขาว่าน้องถึกนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะใน Herschel นะคะ Official นะคะ ที่มิ้งลงไว้ให้ใต้คลิปเป็นของ Shopee นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้งฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ